แล้ว มาทำงาน
มาทำงาน
มาถ่ายคลิปด้วยนี่นี่นี่
มาทำงานอะไรคะวันนี้
มาถ่ายคลิปมาถ่ายคลิปแล้วก็มาทำความสะอาดครัวช่วยป้าออนนะวันนี้ป้าแตนอาจจะยุ่ง งานแกยุ่ง บาด
ป้าแตนโดนกักตัวบ่
โดนกักโตโดนกักโตคอยกันเลยยุ่งมากถ่ายคลิปพร้อม
อ๋อ เรากักได้จักมื้อละฮึเจ้าจำได้อยู่บ่
ไม่ บ่แม่นสามมื้อนี้บ่ สามบ่หรือสองนี่ล่ะวะ ข้อยก็จำบ่ได้ปานใด
อืม อืม จ
ค่าลงแต่คลิปเจ้าของวะ
ำได้แม่จำได้แม่
บ่อยากจำปานใดแล้วกักตัว
บ่จะได้ฮู้ว่าเออมื้อใดเราสิได้ออกจากเรือนน่ะนะ
อ๋อ
เจ้าก็ได้เออเพิ่นให้กัก14มื้อบ่แม่นบ่
จ้า
นั่นแหล้ว อืม เอาคุยนำ
ได้
FC ป้าออนแน่นี่
ฮะ
คุยนำ FC ป้าออนแน่
ค่ะสวัสดีค่ะ FC ป้าออนนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้น้าต่ายจะมาลงคลิป อันค่าลงคลิปได้นี่ค่าลงคลิปค่าลงคลิป อันลงแล้วก็สร้างรายได้
จัก
ฟ้าวบานนี้ฟ้าฝนสิลงกับอันค่าลงคลิปซะก่อน
จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้เบิ่งนาฬิกาดูนั่น
5:28แล้วค่ะ
ปาโทปะทังกะละมังแตกเด้อค่ะเด้อ
17:28 นาที
อันเอาไปเอามาจนว่าสิละ6 โมงแล้วค่ะค่ะ
แมน จักว่ามีหยังกินยังบ่ทันไปหาอัน น่ะเสริมอยู่ได้มื้อนี้ จักว่าเราอยู่ไส ข้าเฮ็ดเวียกอยู่
แล้วแล้ว
แสดงว่าอัดแสดงว่าอัดได้แล้วบ่บัดนี้
แล้วลูกเด้อยู่ไสล่ะ
ก็อ๋อก็เจ๋งบ่ต้องห่วงอยู่เฮือนยาย
บ่
ก็เจ๋งบ่ต้องห่วง
อืม โอ้โธ่ คากล้องเจ้าบ่นั่น
ขากล่อง
บ่แม่นบ่
จ้าขากล่องข่อย
บ่
นี่
มื้อแลงนี่เจ้าได้หยังกินข้าวมื้อแลงนี่คิดว่า
ยังบ่ทันมีหยังอยู่
บ่
ยังบ่ทันมีอะไรเมื่อเช้านี่กะ กินอาหารง่ายๆไข่
บ่ บ่ มื้อนั้นน่ะเจ้าเอาหมกปลามาน่ะแซ่บแซ่บแหม
โอ้
โอ้ยแซ่บหลายเนาะหมกปลา
ปลา
ได้น้ำกินบ่มีเลย
มา โอ้ยลืม
อืม
อ๋อเดี๋ยวให้เขาเอามาจากไอร้าน
ว่างใดก็ย่าว่าว่างไหนก็เว้าหยังก็ย่า
แม่มาต่อยก็ได้น้ำ
อ๋อน้ำเบิดกินโอ้โธ่ น้ำเบิดกินค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเจ้าเข้าไปข้างในน่ะบอกเด้อบอกลุงพลป้าแตนเนี่ยนะข้างในน่ะนะเออ จะบอกแล้วแน่ว่าน้ำเบิดกินแล้ว
เอามาจากเฮือนแม่มาต่อยก็ได้ยังบ่มีผู้ใด
เออ
อันนั้นไปข้างนอก ปิดแมสก่อน คุยกันตำบทโดนนะเขาก็สิปิดแมส
<laughs> เว้าโลดเว้าโลด บ่เป็นหยังดอกอยู่นำกันสองคนหนึ่ง
เนาะ
อืม อัน แม่ย่าอาชิเพิ่นว่าเพิ่นสั่งปลานำอันแม่ผู้ใหญ่จักได้หรือยังบ่นี่
เสียมามื้อใดมื้ออื่นบ่หรือมื้อนี้
เอาเพิ่นสั่งบ่แม่นแต่เมื่อวานนี่บ่ก็สิบ่แม่นมื้อนี้บ่สิได้
บ่แม่นเราลืม
ปลาสิมาแกงใส่หน่อไม้ดองให้ตากับยายนะ เจ้าไปหั่น เจ้าเมือเฮือนเจ้าละสิท่านถามเบิ่งแหน่เด้อ คันแม่นจะผ่านเด้อ
ถามอันย่าอาชิบ่
แม่นค่ะ ถามย่าอาชิหรือว่าเจออันแม่ผู้ใหญ่ก็ได้
แม่ผู้ใหญ่เพิ่นไปธุระได้มื้อนี้ เพิ่นบ่ได้อยู่เฮือน
บ่ โอ้ย ยันแม่นเพิ่นไปจังซี่ละมั้งซั่นน่ะ
แม่ผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้ไปอันนี้ เพิ่นบ่ได้อยู่เฮือน
แสดงว่าสงสัยเพิ่นกำลังไปซื้อปลามาให้อยู่ซั่น
เพิ่นไปธุระเด้
อ๋อ
จักเพิ่นบ่แม่นเพิ่นลืมแล้วบ่ ข้อยว่าแม่นแม่ผู้ใหญ่เพิ่นลืมแล้วเด้
โอ้ เอาละเด้อซั่นนะ แค่นี้ละซั่นนะน้าต่าย
จ้า
เออ บ่แม่นหยังดอก อัน ต่างคนก็
ลองเบิ่ง
ต่างคนก็ต่างโยกย้ายออกเนาะ
จ้า
โยกย้ายออกไป ไปทำหน้าที่ของเจ้าของได้ มันได้หาซอกแนวอยู่แนวกินยามมื้อแลงแล้วบาดนี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลองเบิ่งว่าป้าออนอันสิอัดคลิปได้บ่ เพราะว่าอันโทรศัพท์ป้าออนมัน
หน่วย
ภาพมันเต็ม ภาพมันเต็ม แม่นค่ะ ก็เลยลองลบให้ลาวลองเบิ่งว่า อันมันสิอัดคลิปได้บ่ เฮาลบรูปออกไปแล้ววิดีโอนะ มันสิอัดวิดีโอละได้บ่
ค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ น้าต่ายเด้อค่ะเด้อ เพิ่นสอนป้าออนหัดวิธีลบค่ะ ลบหยังก็ ลบหยังก็ ลบความทรงจำบ่
ลบ
ที่มันเต็มอะนะ
ลบรูปภาพ
ลบรูปภาพค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ